พี่น้องสื่อมวลชน ต้องเรียนว่าและเป็นจังหวัดเดียวในภาคตะวันออก ที่มีงานที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม มากเช่นเดียวกันนะคะ การท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม เที่ยวชุมชนยนต์วิถีโดยภายใต้โครงการที่เราจะจัดนะคะ คือเรื่องนัยสำคัญหลายประการ
นายกนะ
อยู่ที่อบจด้วยกันยังแปลกแล้วว่าแต่งานนี้แปลกนะ ก็ดีนะเป็นสิ่งที่ดีนะจัดฮาล์ฟมาราธอนวิ่งตามหมุดตามหา หมุดกวีเอกสุนทรภู่นี้ทั้งหมด5หมุดด้วยกันนะในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองโดยการนำของท่านนายกปิยะปิตุเตชะนะท่านให้ความสำคัญเรื่องนี้อยู่แล้วนะเรื่องทางด้านวัฒนธรรมเรื่อง กระจายรายได้เรื่อง หลายๆเรื่องนะในส่วนที่ท่านจะเห็นได้ว่าในส่วนของด้านวัฒนธรรมต่างๆโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจต่างๆนะให้กับชุมชนปกติเราจัด 27 28 29 นะก็เมื่อ2วันนี้ก็ได้ไปพูดคุยกับทาง
ครับ
อำเภอ3อำเภอแกลงเขาชะเมาวังจันทร์ว่าเราจะจัดตรงนี้ให้เป็นงานนี่เป็นแหล่งเป็นพื้นที่ที่นายกให้ความสำคัญตรงนี้เรื่อง
อืม
เกี่ยวกับวัฒนธรรมแล้วก็เก็บการท่องเที่ยวค่ะโดยกองการศึกษาและก็สำนักปลัด
ครับ
โดยใช้ชื่อกิจกรรมโครงการว่าตามรอยสุนทรภู่ซึ่งจะเกิดในวันที่
อืม
21
ครับครับ
ถึง 23 นี้นะคะซึ่งก็จะสอดคล้องกับ
โอ้
ที่วิ่ง ในวันที่ 30 ด้วย
แต่เชื่อมโยงพอดีนะในเดือนเนี้ยเดือนมิถุนาเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วเราก็ ค่ะเราจะได้ประชาสัมพันธ์โครงการนี้ไปด้วยนะคะซึ่งในกิจกรรมที่เราทำต่อยอดก็คือจุดบริเวณตรงนั้นแล้วก็กิจกรรมที่มีก็คือเป็นนิทรรศการ
ครับ โอ้ ดีเลยฮะ ครับ อืม
มีชีวิตนะคะวิถีชีวิต
ครับ
โดยการเราก็จะนำรวม 28 หมุดนั้นไปไว้ในพื้นที่ตรงนั้นให้ผู้นักท่องเที่ยวหรือนักเรียนเนี่ยมาเรียนรู้เป็นจุดเรียนรู้นะคะ
อืม ถือเป็นแหล่งเรียนรู้องค์ความรู้เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ เราใช้เวลา 3 วันแล้วพร้อมทั้งกับ
ครับ
วิถีชีวิตของชาวประมง
กรรม อันนี้ก็ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแล้วก็ชายหาดแหลมแม่พิมพ์อันนี้ก็ธรรมชาตินะครับ
อืม ครับ ครับ ครับ
ชุดอาสาจราจร
ทั้งนี้ท่านผู้บังคับการเนี่ยท่านได้สั่งการให้เอากองกับการสืบสวนก็ลงไปมีส่วนร่วมนะครับก็
ครับ
มั่นใจนะครับว่า
ครับ
อย่างน้อยหนึ่งรถ จะติดแต่อาจจะติดน้อย
ผู้ปฏิบัติครับรับมาปฏิบัติ
อ่า
แล้วก็ดำเนินการให้ดีที่สุด เป้าหมายเดียวก็คือเผยแพร่ วัฒนธรรม โดยเฉพาะการส่งเสริมให้เกิดการนำ
อบจ.ระยองเองทางของบ้านเพของสุนทรภู่ ไม่มาถือว่าพลาด เพราะความพร้อมอย่างที่เราได้แถลงข่าวคือความพร้อมทั้งเรื่องของความปลอดภัยด้วยที่ท่านรองผู้บังคับการได้เรียนแจ้งแล้วก็ที่แน่ๆคือท่านทราบไหมคะว่ากิจกรรม ฮาล์ฟมาราธอนบ้านเพแหลมแม่พิมพ์นี้เป็นกิจกรรมที่ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลย
อืม
นะคะแต่ท่านต้องไปลงทะเบียนติดตามตามแฟนเพจต่างๆที่จะทางสำนักงานวัฒนธรรมนะคะ ได้จะเสนอไปว่าต้องรีบไปลงทะเบียนนะคะต้องไปลงทะเบียนเพื่อจะได้มีสิทธิ์ในการรับเสื้อกิจกรรม
อืม ครับ
นะคะได้รับอาหารฟรีน้ำดื่มได้ร่วมกิจกรรมดีๆความเข้มแข็งความเหนียวแน่นของพื้นถิ่นของครอบครัวด้วยพาลูกๆหลานน้องเยาวชนหรือผู้สูงอายุไปเดินเล่นก็ได้ค่ะแต่ว่าอยากให้ท่านติดตามตอนต่อไปแล้วก็ร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ